ใช่คนที่เจ้าบอกหรือเปล่านะว่า
เกิดอะไรขึ้นเล่าให้พวกข้าฟังก่อนข้ายังไม่รู้เลยนะ
เออตอนแรกน่ะข้า ก็ ยืนดูอยู่ดีๆน่ะตอนนั้นน่ะ แล้วก็ไปยืนข้างเขาแล้วข้าก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นนะท่านแล้วเขาก็ ถามว่าข้าชื่ออะไรเขาบอกชื่อราต้าน่ะ แล้วเขาก็บอกว่ารู้จักเบอร์นาร์ดหรือเปล่าเขาบอกนั่นพี่ข้าเอง แล้วเขาก็ต่อยข้าน่ะตอนแรกข้าก็นึกว่าหยอกเล่น หมัดสองหมัดหลังจากนั้นข้าโกรธจริง
นั่นเพื่อนมันเจนั่นเพื่อนนั่นเพื่อนมันไปแล้ววิ่งไปแล้ว
ไปไปจับไปจับไอคนที่วิ่งอ่ะไอคนที่วิ่งอ่ะ
โรซี่ไป ไปโรซี่
ถ้ายังไม่เห็นเลยเขาอยู่ไหน
คนไม่ได้ทำอะไรผิดทำไมต้องหนีนะ
แต่งตัวแบบนี้มีสองคนที่ตัวเล็กนะแล้วก็มีมีคนตัวใหญ่ๆอีกคนนึงนะ
เออไม่ต้องบอกคาราวานพวกเจ้านะเดี๋ยวข้าจัดการเอง
อ๋อ ใช่นะแต่ฉันอยาก รู้นะว่าพี่เบอร์นาร์ดไปไหนน่ะ
ก็เค้นมานะเดี๋ยวจับมาให้นะ
คุณผู้ชายช่วยบอกได้หรือเปล่านะว่าพี่ชายฉันไปไหนน่ะ
เขาน่าจะเหม่อแล้วก็จับเพื่อนตัวเองไว้แล้วตัวแล้วก็เอาหนีเอาตัวรอดไปคนเดียวเมื่อกี้ เมื่อกี้เขาทำอะไรเจ้าบ้างนะ
อืมเขา เขาบอกว่าไปเรียกคาราวานมา เขาบอกว่าข้าจำชื่อเขาไม่ได้ข้าจำไม่ได้จริงๆน่ะเพราะว่า เออบางทีถ้าเจอกันมันก็จะเป็นการการเจอที่แบบบางทีเขาก็จะไม่ใส่ชุดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย ใช่แล้วก็เขาก็ต่อยข้าใหญ่เลยนะแล้วเขาก็บอกว่าข้าตะโกนสุดเสียงเลยว่าข้าโกรธจริงแล้วน่ะ
ต้องใส่มีเรื่องต้องคุยกับสหายชนเผ่าคนนี้สักหน่อยนะดูแล้วเนี่ย
ไม่แล้วเจอไหมคนเมื่อกี้
สวัสดีจะเชื่อได้ฮะ
วิ่งไวเป็นบ้าเลย
ตอบข่าวหน่อยเราคุยกันได้นะเรื่องนี้เนี่ย ตอบข่าวได้ไหมฮะ
นี่ไงนี่ไง
ไว้อย่างนี้หรือ
ใช่คนนี้หรือเปล่าราตา
ข้าคิดว่าใช่น่ะ
โอเค
โอ้
ถูกตัวด้วย
ทำไมหรือ
ท่านแกล้งฆ่ากันหรือเปล่านะเมื่อกี้น่ะแล้วท่านจับพี่เบอร์นาร์ดเข้าไปหรือเปล่าน่ะ
อืม ฉันไม่ได้จับนะ คือแกก็รู้นี่ว่า พวกฉันกับเบอร์นาร์ดเป็นสหายกันนะ
ทำไมฉันโดนจับตัวอย่างนี้น่ะ
อย่าสิฉันไม่รู้เขามาทำอะไรพวกเราก็ไม่รู้นะ
ฉันหน่อยได้หรือเปล่า
ปล่อยสหายฉันได้หรือเปล่าอ่ะ
เกรงว่าจะไม่ได้นะพอดีแกยุ่งกับคนรักฉันน่ะ
เออมา งั้นฉันจะมาคุยกับพวกแกปลดฉันสิ แล้วเรามาคุยกันดีๆดีกว่าบอสโซ
เอ๊ะทำไมน่ะ คุยมาเลยน่ะ
เออปล่อยฉันก่อนสิฉันไม่ชอบการคุยแบบนี้เลยฮะ
แต่ฉันชอบน่ะ
อืม เค้กว่ามันจะไม่ดีฮะ เออยีซาปลดฉันที คำสั่งของฉัน
ไปลองเปิดดูสิ
ปลดไปเลยถ้าเขายิงก็ปลดไปเลยนะปลดไปเลย
อย่างน้อยเขาก็
ถ้าเขาจะยิงก็ยิงสิ
เอาเลยยิงเลยนะ
ยิงไปเลยยิงมาเลยนะ
จับมันไว้
ยิงเลยยิงเลยเอาที่ท่านสบายใจนะ
ไม่รักชีวิตกันหรือไงนะพวกแก
อืม นี่พวกข้าล้อมอยู่สิบกว่าคนเลยนะ
เป็นฉันฉันเป็นผู้ชายกล้าทำกล้ารับนะ
แล้วแกทำไมต้องมายุ่งกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง
เรื่องคนรักฉันน่ะฉันจะไม่ยุ่งได้ไงนะ แล้วฉันก็ไม่ได้ดึงคาราวานอื่นมาเกี่ยวด้วยนะ คาราวานฉันทั้งนั้นน่ะที่ยืนอยู่นี่นะ
ฉันว่าเรื่องนี้แกต้องคุยกับสหายฉันเองดีกว่านะ เพราะว่าฉันไม่ได้เป็นคนทำอะไรพวกนั้น แกคุยผิดคนแล้วล่ะ อืม
อืม
งั้นคุณช่วยเออพาเข้ามาได้ไหม
จะไม่สะใจเจ้าอีกหรือ
เขาแค่ต้องการคำว่าขอโทษ
ฉันไม่ขอโทษไง ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะ แต่สหายฉันเป็นคนจับตัวเข้ามา ฉันจะรู้เรื่องหรือ
ก็สหายแก
แต่พวกคุณ
แก
ก็ไม่ใช่ฉันไง
ใช่
แล้วฉันได้จับตัวแกมาหรือเปล่าอ่ะ
และแกหนีทำไมเนี่ยเมื่อกี้น่ะ
เอาฉันก็รักชีวิตของฉันไง
รักชีวิตแต่เมื่อกี้บอกว่ายิงเลยยิงเลยเนี่ยรักหรือเปล่า
ใช่ นี่รักชีวิตแล้วเหรอ
ใครพูดหรือ
นี่มันปืนนะไม่ใช่ของเล่นนะ
จำไว้นะอย่ายุ่งกับคนรักฉันนะ
แล้วเราจะไล่คนที่เหลืออีกไหมนะข้าจำหน้ามันได้
ถ้ามันมา ยุ่งกับเราก็จัดการมาคืน